My team was not letting me.
สวัสดีครับมารับชมกันอีกแล้วครับมวยคู่มันๆไซส์ใหญ่ๆเวทใหญ่ๆหมัดหนักๆนะครับบอกโหต่อยกันไม่ยั้งครับคู่นี้มาดูครับ
You should be thinking that.
ดูหมัดเปล่านะครับมาโคตรดิบ เปิดหัวมาก็ดูชั้นดูเชิงก่อนนะครับ มาดูการชกครับน้ำเงินเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับไอ้แดงครับแดงฝ่ายเดินเข้าหาต่อยด้วยขวาครับมา ตัวใหญ่นะครับ เวทใหญ่ๆเดินเข้าไปครับแม่ขวาครับมาขวาแดงครับ ขวาตรงนะครับ น้ำเงินสวนในขวาครับมา
Why?
จังหวะนี้ ต่อยซ้ายมาโดนขวาคืนครับ โดนนี่ หมัดหนักแน่ครับ โอ้โหต่อยเบิ้ล3 5 6 7 8 9โอ้โห10โอ้ยมาที่10ร่วงครับมา โอ้โห ต่อย10หมัดครับมานับเลยครับ เอาไหวไหมครับ ไหวครับมา ต่อครับต่อ เดินเข้าหาครับแดงต่อยด้วยขวาอีกทีต่อยด้วยขวาอีกทีเอ้าโดนเหมือนกันครับมา เงินต่อย5 6 7 8เอ้าคืนกันแล้วครับตอนนี้โอ้โห กอดคอกันต่อยแล้วครับตอนนี้เอาต่อยอีกทีโอ้โห โดนเต็มๆครับมา จับหัวต่อยแล้วครับตอนนี้
I mean, Cody's,
ต่อยท้องครับท้
any
องคืนครับมา
I'll always
โอ้โหอัปเปอร์คัตขึ้นไปครับมา
Cody's a tank.
โอ้ยอัปเปอร์คัตขึ้นไปอีกแล้วครับมา
Not
อัปเปอร์คัตโอ้โหต่อยท้องครับ
the
ต่อยขวา
clinch work in the background, but coming from an MMA background,
ต่อยกันใกล้ๆครับมา
this is a little different. In regular
อ๋อจังหวะนี้แยกครับ
hold and hit, but in this you can.
มา
And so coming from MMA background, being able to
1 นาทีสุดท้ายครับปลายยก
is beneficial, you know.
โอ้โหเหนื่อยหอบไปเลยครับมาต่อยไม่ยั้ง โอ้ยแดงมีเลือดครับมา น่าจะแตกกันนะครับ แตกใต้ตาแล้วครับมาได้แผลแล้วครับแดง บูก่อนโดนก่อนครับเอา น้ำเงินเดินเข้าหาครับตอนนี้ ฝ่ายเดินบ้างนะครับ ขยับไปขยับไปครับ รอจังหวะต่อยซ้ายครับทิ่มซ้ายมา โอ้ยสุดหรือเปล่าครับแดง ทิ่มซ้าย ต่อยขวาเอาโดนขวาแดงคืนครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ เอา
So he's comfortable with that clinch too.
โอ้ยเอาแลกใกล้ๆครับมา กอดไว้ครับจังหวะนี้
Didn't know the full background,
มา
just seen a little bit of clips and didn't know the full history there.
กลัวที่ไหนเดินเข้าหาครับนี่ต่อยขวาครับมา ต่อยซ้ายโอ้โหเอาเยอะรัวหมัดครับปืนกลครับ เอา อยู่ไหมโอ้ยอัปคัตขึ้นไปครับดอกนี้ โอ้โห มาดูยกที่2ต่อครับ เป็นมวยต่างประเทศนะครับโคตรมันบอกตรงครับ มวยหมัดเปล่านะฮะ จังหวะนี้ครับยกที่สอง เย็บโดนขวาครับ โดนขวาคืนตรงขวาคืนตรงครับมาโดนซ้ายออกมา ดักต่อยแม่นะครับแดง นี่ต่อยใกล้ๆอย่างนี้นะครับ โอ้โห ตาเตอเปิดมาแล้วครับจมูก เลือดกระฉูดออกมาแล้วครับ ฝ่ายแดง มา กลัวที่ไหนเดินเข้าหาแล้วครับตอนนี้
I'll tell you what, they both <laughs> have taken some shots, you know.
ทีเองไม่ว่าทีข้าอย่าโวยครับมา
And sometimes
เดินครับ เดิน
it's not even the hardest punch, it's just a little clip.
ต่อยไปครับขวามาอีกทีครับ
And so that's why you never know what's going to happen. This is the unknown.
น้ำเงินดักรอ ดักจิ้มฮะ
That's why people love this sport. You don't know what's going to happen.
จิ้มไปจิ้มซ้ายทิ้ง
Second by second, it could be anything, you know?
โดนนะครับมาโอ้ โห
So these guys have been throwing it all. They've got uppercuts, they've been doing the clinch, they've been showing body shots, they've been throwing overhands, underhooks.
จิ้มซ้ายตรงๆ โดนขวาครับ จิ้มซ้ายไปครับ ยับยับยับ
They've been running into a lot of punches.
มาแล้ว หมัดปืนกลมาแล้วครับปืนกล
It's that little jab, very quick clip jab
กอดไว้มาโอ้โหอัปคัดขวาขึ้นไปครับ
on Cody that's causing so much issues on that cut on Cody's eyebrow.
โดนขวา อีกแล้ว ลากมากลางเวที
And he's bleeding profusely, and I think that's not allowing
อุปคัดขวาขึ้นไป ซ้ายขวาโอ้โหเอาได้ชุดนึง
I do think that that's causing a lot of blood. I think that Cody's actually landing some of the more harder shots, but
เลือด เฟ้อเลยครับตอนนี้ โอ้โหฟันยางหลุด เดี๋ยวพักนะครับมา
he's bleeding. And, you know, once you get bleeding, that blood can show.
ใส่ ฟันครับ ไหวไหม
It kind of can sway what people are
กรรมการ ถามว่าไหวไหมโอ้ โหดู
seeing. But Cody's been landing.
ความ โหดเถื่อน
I actually feel like Cody's punches have been
มวยรายการ นี้ครับ มันจริงๆอะ
really powerful and really strong.
ให้แพทย์สนามดูนะครับ คนนี้ครับเอาแตกสองคนครับมา ดูคนไหนก่อน
Because it was just a very quick jab.
โอ้ใต้ตาฮะ
And it's going right into the cut.
ใต้ตาเลือดเช็ดไปแล้วเลือดยังพุ่งออกมานะครับ
Damage on Cody,
Right.
but it just looks a lot worse.
ไหวไหว
It is hard when you can't see, for sure. I mean, his nose is already bleeding too, but some people's nose just bleeds more than others.
โอเค ครับ เป็นท่านจะไหวไหมครับอย่างเงี้ย
So I try not to look at just blood for myself, but it is like when the eye swells up and you can't see and then blood's dripping in your eyes, it makes a difference.
เอา สู้กันต่อครับ เย็บขวาไอ้ซ้ายเข้าไปครับมา
And that does make a cut.
เลือดไฟเกงสีน้ำเงินเป็นของไฟแดงนะครับ มา
I mean, that was a
ต่อยขวาครับ
fight against Fundora. Horrible cut.
ต่อยซ้ายเย็บเข้าไปครับ
To your point,
รอจังหวะปืนกลครับตอนนี้ฝ่ายแดง
punches are coming from Cody, but
เลือดออกก็เสียแรงเยอะฮะ
and then the judges, they just get a full eye out of that.
Yep. Yep. And they're both <laughs> landing shots.
ต่อยขวาเข้าไปมาจังหวะนี้เอา
Yeah.
กอดไม่อยู่ครับมา55 นาทีวินาทีสุดท้ายครับ ปลายยกสอง
It's a 247.8 pound boulder coming at you.
เดินเข้ามาครับ น้ำเงินเดินโอ้โหโดนขวาครับมาขวารอดักรอบวกอยู่แล้วครับ ขวาแดงต่อยแม่นนะครับแดงต่อยขวานี่ มาเอา
He welcomes a firefight. We know that, Holly.
ยับซ้ายต่อยขวามา
Going like they're 140 pounds.
Yeah. You said you wanted,
น้ำเงินก็รอตีชึ่งอะ รอเก็บจังหวะสองอย่างเดียว
Pretty sure we're on fight of the night for sure.
ยับเข้าไป ยับโดนขวามา
For the welterweight belt. 10 seconds.
จังหวะนี้เอา ไปยกครับต่อยขวาไม่ถึง เข้ามุมไปแล้วครับ เอามาหนึ่งชุด โอ้หมดเวลาก่อนครับมา ต่อยกที่3ยกสุดท้ายฮะ มา เช็ดเลือดเช็ดโอ้โหปะวะทรงวาสลีเต็มฮะ ต่อยขวามาไม่เข้าครับ
With really bad intentions.
แดงต้องเดินนะครับ
Oh yeah.
But he's looking for that haymaker.
They're both landing shots. Both of these guys are landing some shots.
โอ้ยเลือดออกมาครับดูหน้าใต้ฉีกมาแล้วครับมา ต่อยหมัดเปล่าครับยับซ้ายเข้าไปยับซ้ายเข้าไปครับเปิดแผลครับยับซ้ายเข้าไปโดนขวาคืนฮะ ยับซ้ายต่อยขวามา ยับซ้ายโดนครับ โยโดนโอ้ต่อยขวามาต่อยขวามาครับมา ต่อยซ้ายขวามา ยับซ้ายไป น้ำเงินไม่บวกกันนะครับ โดนครับโดนขวามา โดนขวาอีกโอ้ยมีอาการครับเอาตามมา โอ้ยไหวไหมโอ้ยังอยู่ครับมา
I don't know how he's staying on his feet. Both of them really.
ยับซ้ายอีกแล้ว ขวาต่อยแม่นครับแดงต่อยขวาอีกสองดอก
PG-13 because you know what I was gonna say.
ถึงครับมา นาเนอปูดไปนะครับแดง ยับซ้าย ยับซ้ายโอ้โหกระแทกซ้ายดอกนี้สวยฮะหยุดเลย ตามครับแดง เอา จุกครับ โดนนับคืนครับน้ำเงิน เอานาทีบาปครับ วิกแตกครับตอนนี้ครับเอา โดนนับคืนช่วงปลายยกสุดท้ายครับ โอ้แตกเลยนะครับมา เดินนะครับแดง ต่อยขวาครับ บีครับแดง ไม่ถึงฮะโอ้ยโดนขวาอีกดอก โดนขวาไหมครับไม่โดน ยกหลบโอ้โหดอกนี้สวยครับโอ้โหสองสามสี่มาแล้ว โอ้เอาไม่ลงครับ ลงเป็นเรื่องอ่ะเอา นาเนอร์โอ้โหเลือดเฟะเลยครับเต็มเวที แดงเฉียด
Keep fighting. I know that much about him.
Especially here at home, and especially
Got a couple knockdowns, so he doesn't want to go
มา
walk away after doing all that
โอ้โหต่อยตรงนี้ครับมา
And Holly, great MMA career, long time combat career for Cody.
ต่อย
But he's had
ต่อยครับ
the biggest fight of his career.
เอาแดกใกล้ๆครับ
Can achieve it
มาโอ้โห
without the gloves.
หน้าเนอร์แดงมาแล้วครับเอาต่อยขวาโอ้โห
And down
ดอกนี้ครับลงไปกองเลยฮะ
Cody just
ยอมครับ
devastating. And I'll tell you what.
โอ้แดงก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปนะครับแหม